สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทดลองสิ่งที่หลายๆ คนสงสัยกันนะครับ คือการอัปเดต ROM EU MIUI 12 Android 11 ไป EU MIUI 13 Android 12 นะครับ คือปกติแล้วเนี่ย ROM EU MIUI 12 เนี่ยนะครับ ก็จะใช้การ flash บน Custom Recovery นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ TWRP กัน แต่พอมาเป็น MIUI 13 Android 12 เนี่ย TWRP มันยังไม่ support นะครับ Xiaomi EU เนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการ flash ด้วย fastboot ไปก่อน เนี่ยนะครับ MIUI 13 โหลดไฟล์มา unzip เปิดเข้ามาแล้วก็ถ้าลงใหม่เราก็จะ run ไฟล์ first install นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ากด run ไฟล์อัปเดตจาก MIUI 12 ขึ้น MIUI 13 ด้วย fastboot จะทำได้ไหม จะผ่านไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยนธีมเล่น ๆ ไว้ก่อน ให้พอเป็นหลักฐานว่าบูตขึ้นมาแล้วหน้าตาธีมจะเป็นเหมือนเดิมอ้าวธีมนี้ละกันเข้ากับความสดใสของผมดี EU 12.5.9 นะครับ Android 11 Fast Boot กันครับ คอมลง Driver ADB ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาลองกันครับ Run ไฟล์อัปเดต ROM ไปเลยนะครับ ไม่ถามอะไรเลย พี่เขาวิ่งจูดเลย ขึ้น finish reboot แล้วนะครับ โอเค บูตมาแล้ว หน้าตาธีมยังเหมือนเดิม MIUI 13.0.4 นะครับ Android 12 ก็คือสรุปว่า ROM EU MIUI 13 ที่เป็นแบบ Fast Boot นะครับ สามารถ run ไฟล์อัปเดตเพื่อ Flash แบบอัปเดต ROM EU MIUI 12 ได้นะครับผม อันนี้ Poco X3 Pro นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางกับรุ่นอื่น ๆ ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ออกตัวการันตี 100%นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้า Recovery ดูว่า TWRP ยังอยู่ไหม ของผม TWRP ยังอยู่นะครับเดี๋ยวแวะไป Fast Boot นิดนึง อันนี้สร้างความสงสัยให้หลายคนเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่จะปลดล็อก Bootloader ว่าทำไมเข้า Fast Boot มาแล้ว หน้าตามันเป็นอย่างนี้ มันไม่เหมือนกับที่ทำในคลิปไว้ ตรงนี้ก็จะบอกเผื่อให้สบายใจให้เข้าใจกันนะครับว่าถ้าเครื่องคุณเนี่ยรอมเดิมมันอัปเดตเป็น MIUI 13 แล้วเนี่ย หน้าตา Fast Boot เนี่ยมันจะเปลี่ยนใหม่มาเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรผิดปกติ ก็ตามนี้ครับผมลองให้ดูให้หายสงสัยกัน ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามาชม ยังไงรบกวนฝากกดติดตามไว้ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม รักษาสุขภาพครับทุกท่าน สวัสดีครับ